โยธาฤทธิ์เดินเสียบซ้ายเสือร้ายมีฮุกซ้ายเหมือนกันครับเตะพับนอกเจาะยางขึ้นไปครับมีหมัดขวาเอาแล้วครับเน้นหมัดครับ เล่นของหนักของแรงครับหวังผลแล้วครับ เสือร้ายขยับเปิดเกมแล้ว ตั้งรับมาสองยกครับอ่ะมาดู เบียดเข้าไปครับแม่แต่ว่าแข้งซ้ายของโยธาฤทธิ์ครับดีดได้ดี วงในล็อก แล้วก็พยายามจะดันเข้าเชือกแต่ว่าทางด้านของเสือร้ายครับหมุนออกมาครับ หมุนออกมาแล้วก็ไม่แต่งตัวแล้วครับมีจังหวะก็เสียบไปเลยแต่ว่าไม่ต่อเนื่องครับติดเชือกไปหน่อยกรรมการแยกมาครับเริ่มใหม่ เปิดเกมลุยเข้าไปเสือโอ้โหโดนดักแทงครับแม่โยธาฤทธิ์แทงได้แรงครับดอกเมื่อสักครู่นี้อ้าวหมัดขวามาครับอุ้ยศอกขวา แม่โยธาฤทธิ์จะปิดเกมเหมือนกันแล้วครับ
เรียกว่า
ตั้งรับก็จริงแต่ว่ามีจังหวะบวกครับ
ก็ต้องเดินบวกแล้วนะครับมาถึงตอนนี้เสือร้ายมีหมัดเอาเริ่มจะเร่งเอาดูนะครับว่าโยธาฤทธิ์นี่พอได้นับแล้วก็ออกมาชกตั้งรับนะครับคอยดักเตะดักแทงเอาไว้ โอ้โหแต่ละดอกนี่เสียบเข้าไปโอ้ยโดนท้องโดนหน้าเหมือนกันไม่ยอมง่ายๆนะครับเสือร้ายนี่ประเภทชกสนุกแล้วก็บู๊นะครับแพ้ชนะก็คุ้มค่าทุกครั้งครับ
ต้องเร่งทำแล้วครับ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องเอานับคืนให้ได้ครับโอ้โหโดนเสียบลูกเมื่อสักครู่นี่ ถึงยอดอกเลยนะครับ แล้ววงในล็อกได้ดูครับ ตีเข้าไปครับ ตีเข้าไปอีกทีหนึ่ง ตีเข้าไปอีกทีหนึ่งอ้าว หลุดไม่หลุดครับ หนีออกไม่ออกหนีไม่ออกก็ต้องตีสู้ครับ แทงเข่าขวาครับโอ้โหแต่ละเข่านี่แหลมเลยครับ
ว่ากันต่อครับ เสือร้ายขยับเบียดเข้าไป ยกแข้งยกขาคิดช้าไปหน่อยครับ โยธาฤทธิ์เสียบไปก่อนมีศอกขวาเสริมครับแต่ว่าเสือร้ายพยายามเน้นหมัดครับจังหวะนี้เสียบเข่าซ้ายผลักออกไปครับมีหมัดรัวเป็นชุดครับจะปิดเกมจะพลิกเกมแต่ว่าดูครับจังหวะเสียบคืนของโยธาฤทธิ์ไม่กลัวเลยครับแต่ด้านของเสือร้ายนี่หมัดมาเป็นชุดครับแต่ว่าโยธาฤทธิ์นี่เดินฝ่าหมัดไปเลยครับเดินฝ่าแล้วเสียบเข่าทะลุเข้าไปครับ
ถึงตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับโยธาฤทธิ์โอ้ไม่ยอมเสือร้ายนี่ถ้าบูก็ไปต่อยท้องต่อยหน้าเมื่อไหร่ยุบย่นนิดเดียวนี่โอ้โหเป็นเรื่องได้เหมือนกันมาดูนะครับพยายามจะเบียดทีมงานนี่บอกให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้
ยังไม่หยุดครับยี่สิบวินาทีของยกที่สาม ขยับเข้าไป แต่ว่าหมัดลักไก่ขวาของโยธาฤทธิ์ครับทำได้ดีอ้าวโดนขวาเหมือนกันครับ เสือร้ายเร่งมา ได้ไม่ได้เจาะยางไปทีหนึ่งจิ้มซ้ายจิ้มซ้ายหมัดขวามาครับอ้าวช่วงปลายยกเอาแล้วครับแม่ได้คืน พยายามจะกอดล็อกไว้ครับโยธาฤทธิ์เนี่ยครับล็อกไว้ก่อนครับล็อกแน่นๆรอกรรมการมาเบรกเกมแล้วครับ
ไปปลายยกที่สามนะครับ พยายามไล่ทำแล้วดูครับแม่ได้นะครับ ที่นี่พลิกล็อกก็มีให้เห็นบ่อยๆครับ เสือร้ายบอกว่าผมยังไม่ยอมสักอย่างครับ ค่อยๆเดินค่อยๆตัดเวทีเข้าไป แต่ว่าโยธาฤทธิ์เองก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับออกซ้ายบ้างขวาบ้างครับ
เบียดเข้าไปบีบเกมเข้าไปครับเสือร้ายครับเตะเจาะยางเอาแล้วครับเจาะยางมีตำหนิหรือเปล่าแม่ทางด้านของโยธาฤทธิ์ครับมีอาการหรือเปล่าครับพยายามจะเดินบวกเลยครับเอ้าคีบคอแล้วเสียบเข่าแต่ว่าเสือร้ายไม่สนครับเตะเจาะยางเข้าไปมีมาเสริมเบียดเข้าไปลุยเข้าไปครับเสือร้ายเอาแล้วครับนาทีทองหรือเปล่าครับจังหวะนี้แม่พละกำลังมันมาเองครับเสือร้าย
เปิดเกมอย่างเดียวแล้วนะครับหมัดโอ้ยโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนโยธาฤทธิ์เบียดเข้าไปโอ้ยเจาะยางเขาจะโอ้ยเจาะยางแล้วก็มีหมัดต่อยสวยๆนะครับดูวงในต้องล็อกไว้ก่อน
เอาเริ่มจะแรงขึ้นมาโอ้โหโยธาฤทธิ์ครับ ข้างล่างสะดุ้งหรือเปล่าพอไประวังข้างล่างมาโดนข้างบนครับเอาแข้งขวา เตะไว้ก่อน เสือร้ายคึกคักกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับเอาหมัดขวาครับหมัดขวามีเฮนะมีเฮนะ
ไม่รู้เรี่ยวแรงมาจากไหนแล้วนะครับเสือร้ายตอนนี้เบียดเข้าไปดู ไปปล้ำในไปลงล่างโอ้โหจังหวะตี โยธารักษ์นี่ก็โยธาฤทธิ์นะครับก็ล็อกเอาไว้เลยครับ
มาดูครับยังไม่ยอมครับ ทางด้านของเสือร้าย ขณะที่โยธาฤทธิ์เองก็ไม่เป็นเป้านิ่งเลยครับมีลูกดักแทงสวยๆครับดูครับลูกทีมสกัดดูครับโยนเข่า มือยาวๆแล้วก็โยนไปเลยครับไม่ต้องคีบไม่ต้องคว้าคอครับแม่เป็นการโจมตีที่รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพของโยธาฤทธิ์ครับดูครับล็อกใน เสือร้ายเองพยายามจะดิ้นครับแต่ว่าด้วยความแข็งแกร่งครับจังหวะนี้ครับแม่
พยายามกอดไว้นานๆเลยครับโยธาฤทธิ์ครับ เพื่อจะเผาเวลาไปด้วยครับแข้งซ้ายติดเบรกเอาไว้ไม่สนใจครับหมัดขวาใบหน้าบ้างลำตัวบ้างครับ แทงเข้าไปครับแทงเข้าไปครับเสียงเชียร์ยังรออยู่นะครับเกมของเสือร้าย
ว่ากันต่อครับเอาวิ่งแล้วครับเสือร้ายครับไม่เดินอย่างเดียววิ่งแล้วก็วิ่งใส่เอาจับนายได้เด้งตีไป โยธาฤทธิ์ขวางหน้าเสียบคืนเสือร้ายก็เสียบกลับ โอ้โหเป็นนาทีที่ไม่มีใครยอมใครจริงๆครับ เบียดต่อครับเสือร้าย ขวางหน้าเสียบโยธาฤทธิ์ก็ไม่ยอมดูครับแม่ปั้มรัดฟัดกันครับวัดกันที่ร่างกายวัดกันที่หัวใจแล้วครับนาทีนี้ครับคุณเอก
เอาตีเข้าไปครับตีเข้าไปครับโน้มกิ่งฟ้าลงมาครับ แหม แยกมาก่อนครับแยกมาก่อน วัดกันตรงนี้เลยครับวัดกันที่หมดต่อหมดนี่ครับดูหัวจิตหัวใจใครจะดีกว่าครับหมดยกที่สี่แล้วกลับมาต่อยกสุดยังรอเชียร์อยู่ด้วยครับ เอา เร่งขึ้นมาหน่อยครับ เอาได้ไม่ได้เท่านั้นเองครับ เนี่ยพยายามแทก
เอา
กระแทกหมัดซ้ายแล้วก็พลิ้วไว้ครับถีบเอาไว้ด้วยครับโยธาฤทธิ์ครับหมัดขวาเสือร้าย
เอา ชุดนี้ได้ลุ้นนะได้ลุ้นนะ
ตอด
ต้องดูครับใครที่เชียร์เสือร้ายก็ต้องลุ้นให้โยธาฤทธิ์มีจังหวะหลวมมีจังหวะเผลอมีจังหวะเหม่อแล้วก็มีจังหวะพลาดแล้วครับ แต่ถ้าไม่มีจังหวะแบบนี้ครับก็เหนื่อยครับทางด้านของเสือร้าย แต่ก็ยังได้ลุ้นยังมีหวังแล้วครับเพราะว่าเจ้าตัวเองยังไม่ยอมครับดูครับพยายามจะเร่งเกมครับ
โอ้ถ้าแหม่ ปล้ำในยกสุดท้ายน่าจะยากแล้วครับลืมลูกเตะขาเจาะยางไว้หรือเปล่าครับเสือร้ายครับ ฐานล่างครับลืมไปหรือเปล่าครับเพื่อที่จะกระจายความเจ็บปวด
ซับ ฉับไหมฉับไหมไม่ฉับครับแม่จับใน ก็สถานการณ์มันบีบแล้วครับจังหวะใกล้ๆครับทางด้านของโยธาฤทธิ์ก็ล็อกไว้ก่อนเหนียวไว้ก่อนครับ เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองครับ หลบรัศมีหมัดของทางด้านเสือร้ายแหละครับ ลุยต่อ นาที ครึ่งได้ไม่ได้ครับ ไม่ต้องบอกว่าจังหวะเป็นของทางด้านของโยธาฤทธิ์ครับที่ได้นับก่อนแล้วครับในช่วงปลายยกสองครับทำให้สถานการณ์มันเป็นของเขาเลยครับ เสือร้ายเองก็พยายามจะเร่งครับแต่ว่าจังหวะแบบนี้ครับพอประชิดตัวครับโดนล็อกแบบนี้ก็แหมไม่รู้จะแก้ยังไงเหมือนกันนะครับ ว่าทีเด็ดที่จะพลิกเกมได้นั้นคือหมัดกับศอกครับเอาแล้วครับเริ่มได้แล้วครับเอาเวลามีเอาครับแม่พอทำได้แล้วมีเฮตลอดด้วยครับเสือร้าย กองเชียร์ของโยธาฤทธิ์เองก็พยายามลุ้นแล้วครับให้เวลามันหมดไปเร็วๆครับ ขณะที่ฝั่งเสือร้ายดูครับยังไม่ยอม เกือบเกือบหนึ่งนาทีครับตรงนี้ได้ไม่ได้ครับ ชื่นชมในความพยายามครับ แล้วก็ต้องยกเครดิตให้ทางด้านของโยธาฤทธิ์ด้วยครับที่ หลังจากได้นับแล้วก็คุมเกมชกตามแผนได้ละเอียดดีเหลือเกินครับ
เอาเอาอีกหน่อยครับ แหมคิดได้แต่แหมดู ทำลำบากแล้วครับตอนนี้ครับ ยังไม่ยอมครับเดินเข้าไป อาชีพรออยู่ครับน้อง
ลุยลุยลุยครับลุยในช่วงท้ายเกม เก็บได้หมดแล้วครับทางด้านของโยธาฤทธิ์ครับ จุดเปลี่ยนก็อยู่ที่ลูกนับแหละครับมวยคู่นี้ครับ มาแทนทั้งคู่การเตรียมตัวใกล้เคียงกันครับ แต่ว่าเป็นโอ้ยศอกขวามาเอ้าแม่ได้เมา ได้เสียว กอดแล้วครับกอดและกอดให้แน่นไว้ก่อนครับแม่มือนี่เหนียวเป็นตุ๊กแกไปเลยครับทางด้านของ โยธาฤทธิ์ครับแล้วก็หมดยกสุดท้ายครับ เป็นเกมคุณภาพอีกหนึ่งคู่ครับสำหรับคู่รองในวันนี้ครับ โยธาฤทธิ์ศิษย์เพชรดีฝ่ายแดงครับกับเสือร้ายศิษย์เจริญทรัพย์น้ำเงินครับใครจะได้รับการชูมือเดี๋ยวรอลุ้นกันครับ เป็นทางด้านของโยธาฤทธิ์ศิษย์เพชรดี